นี่คือเครื่องของ Desmosedici Double R
ออกบิ๊กไบค์อย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน สาม นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
ตอนนี้เราอยู่ที่ทำเนียบเครื่องยนต์นะครับ ณ โรงงานแห่งใหม่ของดูคาติ ที่ระยองเป็นโรงงานใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะครับ เราจะเห็นว่า ดูคาติอยู่ในเมืองไทยเป็นโรงงานแห่งที่สองนะครับ ซึ่งณวันนี้เขา ขยายพื้นที่ใช้พื้นที่ที่ใหญ่ขึ้น และความน่าสนใจตรงนี้คืออะไรนะครับ อยากพามาชมเครื่องในแต่ละ generation ของดูคาติที่วันนี้เอามาจอดกันแบบใช้คำว่าจอดเลยนะครับ เรียงกันเป็นบอยแบนด์เลยนะครับ ซึ่งนี่ เครื่องแรกนะครับ อันนี้คือ Desmosedici Stradale นะครับ เครื่องยนต์ที่อยู่ใน Panigale วี โฟร์ ได้คัดแห้งมาด้วย สังเกตว่าเครื่องค่อนข้างเล็กนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับยุคของ Testastretta สิบเอ็ด องศา อย่างเครื่องบล็อกนี้ก็เราจะเห็นอยู่ใน Diavel หรือว่าใน Multistrada ตัวเก่าที่เป็น L-Twin นะครับ สังเกตว่าเนี่ยทำไมเขาถึงเรียกว่า L อันเนี้ยเห็นไหมเพราะมันเป็นรูปทรง L แต่เนี้ยเป็นทรง V นะครับ ก็เครื่องขนาดค่อนข้างเล็กเลย สามารถกดได้ต่ำกว่าทำให้ ซี จี มันเล็กกว่า แล้วก็เป็นเครื่องที่เทคโนโลยีใช้คำว่า ไม่ธรรมดา นี่เครื่องแค่ short block เดียวนะครับ ไอ้รอบเครื่องนี้มีเทคโนโลยีเทคโนโลยีอะไรมากกว่านี้อีก ซึ่งพอเป็นตัวเนี้ยจะเป็น โซ่ราวลิ้นนะครับ สังเกตว่าตัวอื่นจะเป็นสายพานนะ อันนี้จะเป็นสายพานนะ เปิดมาด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือไม่มีเอาสายพานออกนะครับ อันนี้เครื่อง วาล์วแปรผัน ดี วี ที นะครับ ที่มีระบบวาล์วแปรผันนะครับ อ๋อ อันนี้จะเป็น Super Quadro ที่อยู่ใน สิบเอ็ดเก้าเก้า สิบสองเก้าเก้า ที่เป็น L-Twin นะครับ สังเกตว่าเขาจะมีความเยื้องเป็น V ขึ้น เหมือนเป็น V ทู นะครับ อ่า สังเกตว่าทำไม Panigale ยุคใหม่จาก L-Twin เขาเปลี่ยนจาก L-Twin เป็น V ทู เพราะว่าสังเกตว่าเนี่ย อ่ะ เห็นไหมมีความเป็น V ละ มากกว่ายุคเก่าที่เป็น L-Twin และความอันนี้เครื่อง เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหก นะ Desmo Duel อันนี้ก็เครื่อง Testastretta เหมือนกัน อันนี้เครื่อง Desmo Duel ยุคเก่า และที่น่าสนใจคือเครื่องบล็อกนี้ นี่คือเครื่องของ Desmosedici นะครับ Double R อ่า ฝาเครื่อง นี่คือต้นแบบของเครื่องยนต์ Panigale วี โฟร์ เลยที่เป็นเครื่องยนต์สี่สูบใน gen แรกที่แบบว่า รถแรงมาก ปกติเห็นรถเป็นคันไม่เคยเห็นเครื่องนะครับ เครื่องค่อนข้างเล็กเลยนะ ดูขนาดผมว่าขนาดค่อนข้างเล็กเลย แล้วก็เครื่องบล็อกนี้ก็คือจะเป็นพื้นฐานที่ใกล้เคียงกับรถใน MotoGP เลย แต่ MotoGP จะมีรายละเอียดที่มากกว่านั้น แล้วก็เรื่องแคมเรื่องอะไรก็จะเป็นพื้นฐานคือเป็น เครื่อง Gen หนึ่งของ วี โฟร์ แล้วกัน แล้วก็ในยุค Panigale วี โฟร์ จะเป็น Gen สอง นี่ก็เป็น Desmosedici ที่แบบว่ามีความอลังการมาก มาดูเครื่องนี้ต่อนะครับ เป็น Super Quadro เหมือนกัน น่าจะเป็น แปดเก้าเก้า เก้าห้าเก้า นะครับ เพราะว่าแข็งเป็นสีเทา แล้วก็อันนี้ก็ สิบเอ็ดเก้าเก้า สิบสองเก้าเก้า เหมือนกัน เพราะว่าแข็งเป็นสีทองนะครับ ดูง่ายๆเลย ถ้าตัวพันจะเป็นฝาทองแข็งทอง ตัวเก้าแปดเก้าร้อยเนี่ยจะเป็นฝาสีเทานะครับ อันนี้จะเป็น short block ที่เห็นชุดเกียร์ข้างในนะครับ อยู่ด้านใน เสียดายไม่มีเครื่อง mono ให้ดูนะ อยากเห็นเครื่อง mono มากเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง gen ก่อนหน้านี้นะครับ ที่เป็นยุคคลัตช์แห้ง สังเกตฝาคลัตช์แห้งก็จะเป็นประมาณนี้ เวลาถอดยางก็แกะยางก็จะดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหน่อย อันนี้ก็ Superquadro เหมือนเดิม อันนี้จะเป็น ดี วี ที นะครับ วาล์วแปรผัน วาล์วแปรผันนะครับ อันนี้ก็ ดี วี ที เหมือนกัน อันนี้เขามีเปิดฝานี้ให้ดูด้านในนะครับ แล้วก็ Superquadro แล้วก็ Testastretta เหมือนเดิม เป็นอะไรที่น่าสนใจนะ ซึ่งอันนี้ก็อยู่ที่ณโรงงานที่ระยองของดูคาติเลยก็เป็นโซนโชว์รูมที่พอถ่ายได้นะครับ ในไลน์ผลิตจะถ่ายไม่ได้ สวยเลยทีเดียวก็พามาชมนะครับ กับเครื่องยนต์ในแต่ละ generation ผมเคยไปดูที่อิตาลีนะ แต่ตอนนั้นเขาอยู่ในไลน์ผลิตเลยถ่ายไม่ได้นะครับ แต่นี่คือออกมาจอดข้างนอกให้เราเห็นเลยว่าเออ แต่ละเครื่องหน้าตาเป็นไงนะครับโอเควันนี้ต้องลาด้วยประมาณยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ